เศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดเทพศิรินทราวาสนะฮะตอนนี้เราอยู่
ก็คืออยู่ในการประหยัดไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป
ข้างหลังอยู่ข้างๆพระอุโบสถนะครับตอนนี้
กิจการทุกอย่าง
เป็นวัน
ถ้าอยู่ในความพอดีแล้ว
อาสาฬหบูชานะครับเขาเรียกกันว่า
ก็จะทำให้สำเร็จได้เร็ว
วันเป็นเดือนสามไม่ใช่ฮะคนละวันกันนะตอนนี้ก็
ถ้าเกินพอดีไป
เราเดินทางเวียนเทียนกันมาเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ทำให้เสียประโยชน์
ตอนนี้เราอยู่ ตรงข้างหน้านี่คือต้นโพนะครับ
มาเทียบกับการชีวิต
ซึ่งเป็นต้นโพ
การครองเรือนของเรา
ต้นเดียวกันกับที่
ไม่ว่า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เราจะอยู่ในฐานะไหน
ทรงตรัสรู้นะครับผม
เราอยู่ด้วยการ
ที่ป่าอะไรนะ
ประพฤติปฏิบัติ
ผมจำประวัติ
ทางสายกลาง
พระพุทธศาสนาตัวเองไม่ได้
คือความพอดี
นะครับแต่รู้ว่า
อิสิปตนะมฤคทายวัน
แต่พูด
ใช่ฮะที่เดียวกันแหละครับ
ก็ไม่พูดมากเกินไป
ตอนนี้ก็ เป็นสิ่งที่นำมาจากประเทศอินเดียเลยนะครับผม
พูดมากเกินไป ก็ทำให้เกิดความ
เอาเดี๋ยวเราตอนนี้เราเวียนเทียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ
อาจจะเห็นฝูงชน
เสีย
ใช่ฮะตอนนี้
ยังเวียนเทียนกัน
ความสามัคคี
ยังมีการเวียนเทียนกันอยู่
แตกแยกความสามัคคีกันขึ้นมาก็ได้
ครับตอนนี้ก็ยัง เพิ่งจะสองทุ่มครึ่งคนก็ยังเยอะอยู่ครับ
คนที่เคยรักกัน พูดกันมากเกินไปก็ทำให้เกิดความ
บนโบสถ์ก็พระก็จะเป็นช่วงที่ท่านกำลังเทศนาอยู่นะครับ
การจะทำอะไรก็มากขึ้นกัน
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไป
ฉะนั้นอยู่ในความพอดี
กราบ เจ้าคุณวรรัตน์นะครับผม
การปฏิบัติ ของ
เป็น
ผู้ที่เป็นปุถุชน ผู้ที่อยู่ในโลก
พระที่ทุกคนรู้จักกันนะครับวันนี้
ก็สามารถที่จะนำหลัก
เดินทางกันไปตามกันไปดูครับ
ในความพอดีพอเพียงมาประพฤติปฏิบัติได้
แล้วก็ไปนมัสการกราบไหว้กัน
ส่วนพระอริยะ
จะมีผู้ใจบุญนำน้ำมานะคะ
บุคคล ท่านปฏิบัติ เดินทางสายกลาง ท่านก็พ้นทุกข์
ไม่ว่าจะเด็กหรือว่า
ถึง จุดหมายปลายทาง
หนุ่มสาวหรือว่าวัย
ฉะนั้นใน
ชรานะคะ ก็มากันเต็มไปหมดนะคะ
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่แสดงทางสายกลาง
นี่นะคะเดินครบรอบหนึ่งก็จะมา
ก็จะแสดง
อันนี้คือข้างในด้านในนะครับก็คือภายในพระอุโบสถ
อริยสัจ สี่ต่างๆเป็นความจริง
ของวัดเทพศิรินทร์นะครับ สวยงามมากนะครับ
ที่ เราเรียกกันว่า
เห็นได้ว่านะคะคนหลั่งไหลไม่ขาดสายนะคะ
ไม่มีใคร ที่จะมาคัดค้านได้ เมื่อความจริงไม่มีใครมาคัดค้านได้จึงเป็นความจริงของอริยะ เป็นความจริงอย่างประเสริฐ พระองค์ทรง